สวัสดีครับบัสนะครับผมกิติพงษ์พันธ์ต่ายนะครับผมจาก MG A-List กรุงเทพสาขาแจ้งวัฒนะนะครับผมวันนี้เนี่ยบัสก็จะพาทุกท่านนะครับผมมารู้จักกับเจ้าตัว MG ES ตัวนี้เลยนะครับผม MG ES นะครับผมกับนิยามใหม่ของเรานะครับผม Comfortable นะครับผมเป็นทุกอย่างเพื่อทุก moment ของครอบครัวของคุณนะครับผมเรามาดูกันในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยมีการดีไซน์แบบ premium design นะครับผมมีเส้นสายนะครับผมที่ทำให้ดูเรียบหรูขึ้นนะครับผมกับตัวโลโก้ใหม่นะครับผมที่เรายกขึ้นมาไว้ด้านหน้านะครับผมแล้วก็เราปรับตัวช่องของตัวจุดชาร์จนะครับผมให้มาอยู่ตรงกลางเลยนะครับผมเพื่อทำให้มันมีความสมมาตรมากขึ้นนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นรถทรงสเตชันวากอนนะครับผมที่ผสานกับพลังงานไฟฟ้า 100% นะครับผมมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับผมที่มีความจุถึง 51 กิโลวัตต์เลยนะครับผมสามารถวิ่งได้ไกลถึง 412 กิโลเมตรนะครับผมตามมาตรฐานของ NEDC เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมนอกจากที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านได้อย่างดีแล้วนะครับผมตัวราวหลังคาของเรานะครับผมก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 75 กิโลกรัมเลยนะครับผมลูกค้าเดินทางต่างจังหวัดก็หมดห่วงได้เลยนะครับผมแบกจักรยานหรือว่าตัวพวกกระเป๋าสัมภาระต่างๆ ไว้ด้านบนหลังคาได้เลยนะครับผมต่อไปเรามาดูด้านในกันดีไหมครับผม ครับผมเรามาดูในส่วนของภายในนะครับผมภายในนะครับผมตัวคอนโซลเนี่ยเราดีไซน์นะครับผมเป็นแบบ double layer นะครับผมทำให้มีการเก็บช่องสัมภาระได้มากขึ้นนะครับผมใช้สอยการใช้สอยได้มากขึ้นด้วยนะครับผมตัวหน้าจอนะครับผมหน้าจอทัชสกรีน 10.25 นิ้วตัวนี้นะครับผมใช้งานง่ายนะครับผมปัดได้เรียบรื่นนะครับผมตัวนี้เนี่ยรองรับทั้ง Apple CarPlay นะครับผมแล้วก็ Android Auto ให้ด้วยนะครับผมสำหรับการดีไซน์ภายในนะครับผมเราก็ดีไซน์แบบ Denim Texture นะครับผมตัวนี้เนี่ยดีไซน์ให้เหมือนกับเราสัมผัสกับผ้ายีนอยู่เลยนะครับผมทำให้รถเนี่ยครับผมมีความหรูหราแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นนะครับผมพร้อมกับเส้นสายที่เป็นสีฟ้าตัวนี้เลยนะครับผมเพิ่มความเป็น EV กับรถคันนี้ให้มากขึ้นนะครับผมในส่วนของเบาะนั่งนะครับผมตัวนี้ก็นั่งสบายมากๆนะครับผมเพราะว่าเรามีการดีไซน์นะครับผมตามหลักของสรีรศาสตร์เลยนะครับผมก็จะมีการโอบอุ้มแล้วก็กระจายน้ำหนักให้กับผู้นั่งนะครับผมทำให้ขับขี่ได้สบายตลอดทุกเส้นทางเลยนะครับผมไม่ว่าจะขับรถไกลแค่ไหนนะครับผมพวงมาลัยนะครับผมก็สามารถปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางเลยนะครับผมปรับขึ้นลงนะครับผมหรือว่าดึงเข้าออกได้นะครับผมตามความถนัดของลูกค้าได้เลยนะครับผมแล้วรถคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะครับผมแบบจัดเต็มเลยนะครับผมสังเกตจากด้านหน้าตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวกล่อง ADAS ของเรานะครับผมที่ช่วยในการขับขี่ของลูกค้านะครับผมทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัยแล้วก็ขับขี่ได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมอย่างเช่นนะครับผมก็จะเป็นตัวของ ระบบตรวจสอบลมยางนะครับผมถ้าหากว่าลมยางข้างไหนนะครับผมเกิดผิดปกติขึ้นมานะครับผมก็จะมีการแจ้งเตือนให้นะครับผมกับทางหน้าจอแสดงผลขนาด 7 นิ้วตัวนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัวกล่องนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวที่เป็นเรดาร์นะครับผมที่ยิงออกไปด้านหน้านะครับผมทำให้วัดกับตัว รถด้านหน้านะครับผมถ้าหากว่าด้านหน้านะครับผมมีการเบรกกระทันหันนะครับผมรถเราก็จะมีการหยุดให้กระทันหันด้วยนะครับผมรวมถึงตัวนี้นะครับผมยังมีเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับผมที่ช่วยล็อกความเร็วนะครับผมลดความเมื่อยล้าในขณะขับขี่นะครับผมก็ล็อกความเร็วไปได้เลยนะครับผมสามารถยกเท้าออกจากคันเร่งได้เลยนะครับผมปล่อยให้รถวิ่งเองได้เลยนะครับผมนอกจากล็อกความเร็วแล้วเนี่ยรถตัวนี้เนี่ยก็ยังช่วยหยุดให้จนถึงจุดหยุดนิ่งให้ด้วยนะครับผมถ้าหากว่ารถคันหน้าหยุดนะครับผมแล้วก็ยังมีระบบ Traffic Jam Assist นะครับผมที่ช่วยขับเคลื่อนต่อนะครับผมไปข้างหน้าได้ในขณะที่ความเร็วต่ำด้วยนะครับผม เรามาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับผมไฟด้านหลังนะครับผมตัวนี้ก็เป็นแบบ LED นะครับผมเป็นสีแดงเห็นชัดเจนเลยนะครับผมขณะที่เบรกนะครับผมด้านหลังนะครับผมก็ค่อนข้างจุได้เยอะมากๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับผมหลังจากพับเบาะแล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถจุได้มากถึง 1,367 ลิตรเลยนะครับผมตัวเบาะเนี่ยก็สามารถปรับแยกได้เป็น 40 หรือ 60 เลยนะครับผมตามความสะดวกของลูกค้านะครับผม และสำหรับเจ้าตัว MG ES ตัวนี้นะครับผมก็เปิดตัวมาด้วยราคาย่อมเยานะครับผมสบายกระเป๋านะครับผมเพียงแค่ 959,000 บาทเท่านั้นนะครับผมซึ่งได้รับส่วนลดจากรัฐบาลแล้วนะครับผมจากราคาเต็ม 1,200,000 บาทนะครับผมพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษนะครับผมสำหรับเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครับผมกับข้อเสนอดอกเบี้ยต่ำเพียง 1.79% นะครับผมผ่อนได้นานถึง 48 งวดนะครับผมหรือลูกค้าจะเลือกดาวเริ่มต้นนะครับผมที่ 5% และผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดเลยนะครับผมสามารถติดต่อบาร์ได้กับทางช่องทางนะครับผมเบอร์โทรนะครับผม 099-165-2982 นะครับผมหรือ Line ID buz_boo นะครับผมหรือลูกค้าจะสามารถติดต่อผ่านทางช่องทางตาลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมบัสและ MG Elite แจ้งวัฒนะต้องขอลาไปก่อนนะครับผมฝากลูกค้าทุกท่านนะครับผมกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับผมช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับผมกับช่อง MG Elite แจ้งวัฒนะ Channel นะครับผมแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ